สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 23 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ก็เดินไปที่นาที่ไร่นะครับ ที่เถียงนาใต้ต้นมะม่วง ริมน้ำนะครับ ตอนนี้ชาวนาก็เกี่ยวข้าวกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือตอหรือซังข้าวนะครับ ตอข้าวทั้งสองฟากฝั่งนะครับ ส่วนแปลงนี้ก็เตรียมดินไว้แล้วนะครับ ในลักษณะอย่างนี้ก็น่าจะเป็นปลูกอ้อย น่าจะเป็นปลูกอ้อยนะครับ หรือมันสำปะหลังนะครับ เงียบสงบนะครับ อยู่กับต้นไม้พื้นดินไร่นา ดอกหญ้าหินกรวดนะครับ รถไม่มีวิ่งครับ ถ้ารถวิ่งก็จะมีฝุ่นนะครับ อันนี้คือธรรมชาติในชนบทนะครับ แปลงนี้เนื้อที่ก็น่าจะประมาณ 10 ไร่น่าจะได้อยู่นะครับ ที่เห็นด้านหน้าเป็นกองฟางเอาไว้ให้วัวกินนะครับ แล้วก็มีโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ ไว้ปั๊มน้ำจากใต้ดินนะครับ โซลาร์เซลล์ 4 แผงนะครับ ไว้สูบน้ำใต้ดินนะครับ ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ บ้านนี้หมาดุ ไม่หมาดุหมา ปากเปาะ ไม่ดุไม่เคยกัดนะครับ